สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนแต่งตัวในแมป Brookhaven กันแล้วเราก็ แล้วอันดับแรกเลยทุกคนก็ต้อง เอาของออกให้หมดอ่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกัน วิธีแต่งนะคะให้ทุกคนนะคะ ทำการนี่ค่ะอันนี้นะคะแล้วเราก็จะมาแต่งกันเลย ร่างที่สิบโอเค ดูวิธีแต่งกันเลย อ่ะแล้วก็เอาร่างเดิมมาเลย แล้วเราก็จะมา เอาของออกให้หมด ยกเว้นหน้าตานะคะทุกคนต้องเอาหน้าตาไม่มีหน้าอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วทุกคนก็กดตรงแว่นตาเลยนี่ค่ะให้ทุกคนพิมพ์ว่าแว่นตาแมวอย่างนี้เลย แล้วก็กดไปเลย ให้ทุกคนนะคะเรียกแว่นตาแมวอย่างนี้ แต่ให้ทุกคนนะคะเลือกเป็นสีอ่อนค่ะ สีต้องเป็นโบอ่อนๆนะทุกคนถ้าหาไม่เจอก็เอาโบเข้มไปก็ได้นี่อันนี้ ให้ทุกคนเอาอันนี้มาอันนี้ก็ได้นะทุกคนอ่ะเอานี้นะคะแล้วทุกคนก็กดตรงผมให้ทุกคนพิมพ์ว่า ผมยาวนะคะให้ทุกคนนะคะเลื่อนจนกว่าจะเจอผมทรงนี้ นี่ทรงนี้ ผมทรงนี้เลย ทรงนี้เลยนะคะนี่ทรงนี้กดใส่กันเลย แล้ว ให้ทุกคนนะคะกดไปตรงแว่นนะแล้ว จะเอาอันนี้นะคะทุกคนตัวชุดเอ้ยตัวหมวกนะคะเราก็ต้องพิมพ์ว่า หมวกหัวคลุมหัวสีดำขาว แล้วก็กดสีแล้วเราก็เลื่อนหาตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วมันเริ่มมองไม่เห็นแล้วทุกคน ทุกคนต้องมีไฟฉาย ไฟฉายอยู่ไหน นี่สว่างขึ้นเยอะ โอเค สว่างขึ้นเยอะเลย อ่ะให้ทุกคนนะคะเอาเสื้อตัวนี้ ตัวนี้เลย ทุกคนเลื่อนมานะคะมันจะอยู่เสื้อที่ยี่สิบเก้านะคะแล้วแต่เครื่องทุกคนนะคะแต่เครื่องเราอยู่เสื้อที่ยี่สิบเก้าอ่ะ เนี่ยอันนี้ทุกคนเราก็ไม่เคยใส่อ่ะ ไอ้กระโปรงนะคะทุกคนก็เอาเป็นกระโปรงอันนี้เลยนะคะแล้วทุกคนก็พิมพ์ตรงหมวกคำว่าไทยนี่เจอแล้ว นี่ค่ะแล้วก็เอานี้เลยแล้วก็พิมพ์ว่าปลาฉลาม แล้วทุกคนก็จะเห็นหางเยอะแยะ ให้ทุกคนเลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยว มันจะเจอกุญแจเองนี่ไงเลื่อนไปเลื่อนมาเจอเลยพวงกุญแจปลาฉลาม นี่ค่ะ แต่เราจะไม่เอาแบบไม่มีหน้าตาและ เราจะไปเปลี่ยน เรานะคะต้องกดหน้าตาเป็นโอหน้าฟันเหยินนะไม่ หน้าฟันเหยินอันนี้ ให้ทุกคนนะคะทำการเอาหน้าฟันเหยินอันนี้ อ่า แล้วให้ทุกคนไปหาหน้าม้าใหม่ หน้าม้าที่เข้ากัน เขาก็แบบเอาหน้าม้าเดิมเลย แล้วก็ save เลย save ไปเลย คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่อง Kaning Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย